อ้า ดอกตุ้มๆน้อยๆหลายคักพี่น้องมื้อนี้ เห็ดไข่ มันบ่ทันบาน มันบานนี่บ่ฮู้ว่าสิใหญ่ปานใด อ๋อ หนึ่งสอง สาม สี่ ความงามของหล่อน อ้อดอกคู สวยงามพี่น้อง เก็บสิคะ โอ้ ความสวยของหล่อน เออจะนี่เฮ็ดไข่โอ้ แห้งบ่ได้พี่น้อง ไปเหยียบหัวเพิ่นเพิ่นบ่ทันโผล่เนาะโอ้ยคุณหมาก็ได้ สี่ดอกอะอะ ดูสิคะ ความสวยของหล่น ออกนี้โอ้ยจะเป็นเจ้าเนาะ กวนข่อยแท้ๆ ไปไสก็มีแต่หมานำ <laughs> ชีวิตฉันมีแต่หมาพาไปนี่เนาะ โอ้ ดอกน้อย สูนเพิ่นล่ะก็ต้องเอาจ้ะท่านบ่เอาเพิ่นบ่ใหญ่ เพิ่นจะ ตายไปในทันที โอ้ แถวนี้เพิ่นก็ออก ท่านเห็น นี่ดอกหนึ่งพี่น้อง แม่นบ่โอ้ย บ่แม่นแม่นตัวนี้พี่น้องโอ้ กำลังออก สวยเลย เออ ออกอีกหลายๆด้วยจ้า เก็บ ขานติดกล่องถือยางเลาะนี่เด้อพี่น้อง ตาลายก็อย่าว่ากันเถอะ เพราะว่ามัน ใกล้ๆกัน เก็บไปปิดไป ก็เสียอารมณ์ เห็นอีก ดอกหนึ่งเมื่อวานนี้ได้สองดอกอยู่นี่ อันนี้ออกดอกเดียวพี่น้อง โอ้ย คุณยุงก็มากัดมือดิฉัน ขออนุญาต อันนี้บ่แม่นเด้อจ้ะพี่น้องเห็ดผีเบื่อ อันนี้จังแม่น สีเขียวกำลังสวย สวยขนาด ดอกงามๆเห็ดไข่หรือว่าเห็ดตะไคร้เด้อจ้ะ หาดอกนี่ก็ป่นอิ่มเด้อ ขอบอก เห็ดถ่านคือบ่ออกหนอ แต่ในป่าพ่อเห็ดหลังแหล่อยู่ ถ้าเห็ดหลังแหล่เพิ่นออกนี่เห็ดถ่านเพิ่นมักจะออกเนาะจ้ะ ออกแต่เห็ดถ่านอัน เห็ดถ่านเลือด เห็ดถ่านใหญ่เพิ่นบ่ออก เป็นด้วยเหตุอะไรไม่รู้ ไข่เห็ดตะไคร้ มีอีกบ่ ดอกเขียวๆบ่มีบ่ อย่า ปาดว่าดอกเขียวๆบ่มีบ่ ไอ้สายอยู่พี่พี่น้อง เก็บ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  สีเขียวก็งามไปอีกแบบเลยจ้ะ แต่ความหอมมันสิสู้ดอกใหญ่บ่ได้เนาะ โอ้ นี่ตีละ เผาแล้วให้มันเป็นเชื้อซะนี่ก็ได้ เอาดอกนี้เนาะ เห็นอยู่ข้างหลังดอกหนึ่ง กำลังเขียวงามเหมือนกัน นี่โผ ลบหลังไป นี่จ้ะ หมอบจุกคูอยู่นี่ดอกหนึ่ง เดี๋ยวเห็นเห็ดปวกพร้อมพี่น้อง เดี๋ยว พาไปเอา เม็ดพอบ่ได้เอามา เห็ดปวกน้ำฝน และออกยามนี้จ้ะ ฝนตกชุกๆเพิ่นจะออกเนาะ เป็นเห็ดปวก พอแล้วดอกหนึ่งในชีวิต คันเห็ดปวกเพิ่นจะ ขาเพิ่นจะแหลมๆแนวนี้ด้วยจ้ะ เพราะฉะนั้น ดอกที่คล้ายๆคลึงเพิ่นก็จะมีหลายคือกันค่ะคล้ายเห็ดปวก มึงให้ดี ของแท้ต้องดูที่ขานะคะเห็ดปวก ตัวผลแม่นบ่ย่างเป็นมึงก่อนพี่น้อง ถือกล่องไล่ตาก็อย่าว่ากันเด้อ โอ้ยจนเฒ่า เฮาก็เราว่าบ่แม่นว่ามันเห็ดผีเบื่อเนาะ โอ้โห จนเฒ่าเบิดล่ะพี่น้องโอ้ เสียดายเด้เนาะ เห็ดปวก แต่เห็ดปวกเพิ่นเฒ่าปานใดเพิ่นก็แกงแซ่บเด้อค่ะ แกงแซ่บอยู่สำหรับผู้มัก ผู้เฮา บ่ค่อยมักก็ แซ่บธรรมดา อันนั้นเห็ดผีเบื่อเด้อจ้ะ โอ้ โอ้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  แสดงว่าเห็ดปวกกำลังออก เห็ดปวกน้ำฝนเนาะ เก็บทีละดอกทีละดอกไป หาไปเลาะไปเรื่อยเจอเรื่อย ก็ได้พอแกงได้จ้ะเห็ดปวก เดี๋ยวสิพาไปป่าที่เราเคยไปเนาะจ้ะ ที่เป็นเห็ดปวกน้ำฝนได้หลาย ตอนนี้มาเก็บ เห็ดตะไคร้ก่อน เจออีกแล้ว ตบยุงก่อน ป๊าดกินเลือดค่ะพี่น้อง ดอกกำลังงาม เลยพี่ สวยมาก แม่นบ่โอ้ยเห็ดปวกพี่น้อง เห็ดปวกเห็ดปวกเห็ดปวก ว่าอยู่ใกล้บ้านก็เลยบ่ได้เอาถือมีดมาพี่น้อง โอ้ปวกกำลัง มื้อนี้ได้เห็ดรวมพี่น้อง เข้าป่า ฝน ก็เลยฝนตกหลายก็เลยบ่ได้ถ่ายจ้ะ แต่อาจจะเอามาให้เบิ่งว่าเราได้เห็ดหยังแหน่สิมาแกงกันเนาะ เห็ดผึ้งข้าว เห็ดดินนะคะ ประเภทเดียวกับพวกเห็ดน้ำหมากนี่ นี่เห็ดผึ้งข้าว ดอกสวยๆ แล้วก็เห็ดหลังแหล่จ้ะ แต่มาแกงร่วมกันเนาะ เห็ดผึ้งเห็ดหยังก็มีจ้ะ ที่สำคัญก็คือนี่ เราได้มา เห็ดระโงก กำลังออกอีกพี่น้อง นี่อัน เข้าป่าเอากล่องใส่กระเป๋าหนึ่ง แล้วก็อัน ไปหาอีกกระเป๋าหนึ่งว่ามันเจ้าของเฮ็ดอัน กระเป๋าเออเฮ็ดกล่องเฮ็ดโทรศัพท์เหี่ยเลาะหาบ่เป็นอันถ่ายพี่น้องเอ้ย แต่อยากหัวเจ้าของ เฒ่ามาแล้วก็ลงหน้าลงหลังเนาะ เห็ดผึ้งเขา เราได้สามดอก ก็เห็ดระโงกสามดอก ดอกที่สี่เหยียบมุนเอเละพี่น้องเอ้ย สี่ดอกไหม ดอกที่หาจังมุนเอเละนี่ เห็ดระโงกนะคะ กำลังสวยๆเลยจ้ะ
โอ้ยรถไกลได้